ข่าวกีฬาลาว การแข่งขันกีฬาเพาะกายชายหญิง สองพันสิบเจ็ด อิงตามแจ้งการของกระทรวงศึกษาและกีฬาฉบับเลขที่ สี่เก้าหนึ่งเจ็ด หก กส ลงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสิบหก ว่าด้วยการแข่งขันกีฬาเพาะกาย ชายหญิงประจำปี สองพันสิบเจ็ด ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสิบเจ็ด รวมถึงบรรดานักกีฬาเพาะกายและบรรดาสโมสรเพาะกายแต่ละแห่งทราบว่า สหพันธ์กีฬาเพาะกายแห่งชาติลาว ร่วมกับบรรดาผู้อุปถัมภ์จะได้จัดงานแข่งขัน เอ็ม ออ ลาวชายหญิงหุ่นงามที่ศูนย์การค้าลาวไฮเทคชั้น เจ็ด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสิบเจ็ด รายการแข่งขัน หนึ่ง การแข่งขันเพาะกายมี สอง รุ่น รุ่นน้ำหนัก หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม รุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป สอง ประกวดชายงามไม่กำหนดน้ำหนักแต่ต้องมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สาม ประกวดผู้หญิงหุ่นดี ไม่กำหนดน้ำหนักและความสูง หากท่านใดหรือภาคส่วนใดสนใจเข้าประกวดในรายการนี้ ให้ติดต่อ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก ห้า ห้า สอง สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด สี่ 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 สอง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แปด สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า